สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบสาม แล้วนะครับ มาดิหมาป่า นี่ เฮ้ย ไอ้นกตัวนี้มันมาครับ เกือบไปแล้ว ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ เพื่อนก็ออกไปแล้ว โอเค กินสักหน่อยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ครับ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ขอสุภาพนะครับ เฮ้ย มันมาอีกแล้วอ่ะ คือมันจะเอาผมให้ได้เลยใช่ปะ คือมันจะไม่ปล่อยผมเลยอ่ะ ยอมใจจริงๆ เฮ้ย ติดบั๊กแล้วมั้งเนี่ย <laughs> น่าจะติดบั๊กครับ มันออกไม่ได้ โอเคครับ วันที่สิบสี่แล้วครับ ตอนนี้ อ่า วันที่สิบห้า
เอ้าอยู่มืดจังเลย อาจจะไม่ซื้ออะไรมาบอก
ไม่ได้ซื้อครับ
เพราะแฟนไม่กลับเนาะอาจจะซื้อผัดกะเพราคนละกล่องแล้วเนาะ
แพนไม่ได้กลับฮะ
ไม่รู้จะขายไหม จะเรียกปลาให้เขาเลย ลูกค้าไอ้พักพวกให้เอาไปส่งยังไม่ไปหรอกขี้เกียจ
อ๋อ
บอกแจก ไม่เอาไปก็คือเราไม่ไป
โอ้ ตัวเดียวไปหนองใหญ่
น้องใหญ่
มันไกลไหมฮะ
อ่าเออว่าไงเอานี่เอานี่เอานี่ เออเอาไอ้ไก่ ไก่เสียไหม
ไม่นะครับผมแช่ตู้แช่ตู้เย็นไว้แล้ว
ไม่เสียเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวงั้นก็ได้งั้นไม่เอาไปก็ได้มั้งเพราะว่า กลัวมันเสียเพราะว่าอาจักลืมลืมอาจักใส่กระเป๋าไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ซื้อซื้อมาเพราะพี่เนี่ย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวอาจักซื้อผัดกะเพราให้
ครับผม
ก็ไม่รู้จะซื้อเปล่า
โอเคครับปลูกเลยฮะ
แล้วแล้วกะเพรา หนูเอาอะไร
เอาหมูสับฮะ
เอาหมูสับเหมือนกันเลยนะ
ครับเอาเอาเผ็ดเลย
พี่ก็หมูสับเอ้ยพี่เอาเลยนะเอาหมูกรอบดีกว่า
ใช่ครับเกี๊ยวหมูกรอบ
หมูสับสองหมูกรอบสองแล้วกันเนาะ
โอเคครับกินเบอร์รี่ไป
โจเอาปลาอยู่บ่ดิ ปลาอยู่บ่
อ่ากินเลยครับเบอร์รี่
เอาปลาอยู่บ่ หาโมงได้ดิ มันยังบ่มาเลย เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าแต่ เอาเอาเอาปลาไปต้มน้ำกินแล้วแกมแก้มเนาะ เอาเรื่องมาทางอยู่ ทางไหม เออ เฮ้ยเออลองลองมาทางเจ้า เจ้าปลาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้ว ไม่ อย่า ปล่อยผมไปเถอะโอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นวะ ก็มาดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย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  วิ่ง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  โอ้ยไม่เรียบร้อยครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย